เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเรามี เก้า เรื่องที่ควรระวังสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย ซึ่งบอกเลยครับว่าพลาดได้แต่ ไอ ดี ไม่พัง มีอะไรบ้างที่เราต้องระวังสำหรับใน part นี้ ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำ และคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล จี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับหัวข้อที่ หนึ่ง ของเรานะครับ นั่นคือลำดับการปั้นตัวละครภายในเกม Seven Knights Rebirth นั่นเองสำหรับลำดับการปั้นที่ผมได้ทำการสรุปตั้งแต่ผมเล่น Day One จนถึงเวลาณปัจจุบันครับ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ สายหลักๆ โดยที่สายแรกครับก็คือสายกายภาพ สอง ทีม raid สาม ทีมฟาร์ม และ สี่ ทีมเวท ซึ่งในช่วงเริ่มต้นครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตัวเกมถ้าเพื่อนๆเล่นตอนนี้ หรือว่าใครที่คิดจะรี ไอ ดี เนี่ย การเริ่มต้นในตู้แรกครับ ก็ยังมีในส่วนของตัวละครแทโอให้กับเพื่อนๆสุ่มกันอยู่นะ ซึ่งแทโอที่เขานิยมกันเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นทีมสายกายภาพอยู่แล้ว ทุก skill ครับเป็นการตีหมู่ทั้งหมด และที่สำคัญในกรณีที่ตัวเขาตายเนี่ยและคืนชีพกลับมาเนี่ยเขาจะเป็นอมตะอยู่ทั้งหมด สอง turn และในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยปลด ซี สอง หรือได้ตัวละครเขาเนี่ยมาทั้งหมด สาม ตัวละคร เพื่อนๆสามารถ reset skill ของเขาได้ และถ้าเพื่อนๆปลดเป็นถึงระดับ ซี หก จะทำให้อัตรา critical ของเขาเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเน้นส่วนของความเสียหาย critical และก็พลังโจมตีกายภาพได้เต็มที่เลย ก็จะเป็นตัวละครที่ใช้งานช่วงต้นได้ค่อนข้างดีมากๆ ตัวละครอื่นๆเราค่อยว่ากันตาม step ส่วน สอง ครับนั่นคือทีม raid ทีม raid ในที่นี้นะฮะเราจะต้องดูองค์ประกอบและก็ปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมในการเล่น อย่างที่ผมเคยอธิบายในคลิปมือใหม่คลิปไกด์ฉบับปรับปรุงต่างๆครับว่า raid ของเราเนี่ยมีทั้งหมดสามหลักสาม raid หลักๆก็คือ ปีศาจวัว มังกร แล้วก็ไฮด้าในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องดูว่าเรามี dealer หลักคือตัวอะไร ในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมีเอสปาดาสามารถปั้นทีมลงปีศาจวัวได้เลยนะครับเพราะว่าเอสปาดาที่เป็น ซี ศูนย์ เนี่ยมันค่อนข้างเก่งแล้วก็ยิงได้แรงมากๆ แต่ถ้าเพื่อนไม่มีครับเพื่อนๆก็มาใน dungeon ที่เป็นมังกรนะครับเพราะว่ามังกรเนี่ยจะมี สอง ตัวละครที่เพื่อนๆปั้นแล้วยังไงก็เอาไปไต่ stage แล้วก็จะไม่เปลืองทรัพยากรเช่นตัวละครอีวานแล้วก็ยูอิทั้ง สอง ตัวละครครับเอามาลง raid ได้แล้วก็เอาไปลง stage ต่อได้ ส่วน dealer แนะนำครับก็จะมีในส่วนของน้องเซอินกับราเชลถ้าเพื่อนๆมีราเชลปั้นราเชลไปก่อนได้ครับแล้วก็เซอินเนี่ยจะแจกฟรีใน login วันที่ ยี่สิบสอง ของทางตัวเกมนะครับ ไม่มีไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ราเชลในการฟาร์มไปก่อนได้ หรือว่าใช้แทโอในการฟาร์มไปก่อนได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้ แล้วก็เซตที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นเซตพลังโจมตี สามารถนำไปใส่ให้กับตัวละครแทโอได้สบาย ส่วนไฮดราในส่วนนี้นะครับ คุณจะต้องปั้นในส่วนของปาสคาวถ้ายังไม่มีไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ใช้วิธีการฟาร์มตาม step ไปเรื่อยๆ อันนี้คือในส่วนของทีม Red ต้องดูองค์ประกอบของทีมหลักๆของเรากันก่อนนะ หลังจากนั้นครับ เราได้ทีมฟาร์มกายภาพแล้วทีม Red แล้วนะครับ ต่อไปก็คือทีมฟาร์มบี้สำหรับทีมฟาร์มบี้หลักๆครับ เพื่อนๆจะต้องดูว่าปัจจุบันเพื่อนมาจุด checkpoint ไหน ในกรณีที่เป็น day one เพื่อนๆจะต้องไปถึง checkpoint แปดขีดหนึ่งให้ได้ แต่ทุกคนจะเริ่มติดใน dungeon ที่เป็นเจ็ดขีดสิบ เจ็ดขีดยี่สิบ อ่ะ ตอนนี้คือคุณไปลง Red ต่อได้เลย แล้วก็ปั้นตัวละครมาลงให้แปดขีดหนึ่งได้ แล้วก็ไปที่ สิบขีดหนึ่ง สุดท้ายไปจบที่ สิบสี่ขีดหนึ่ง อันนี้คือคุณสามารถฟาร์มทีมสายกายภาพในการฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง หรือว่าจุด checkpoint สำหรับสายฟรีในสัปดาห์แรกได้เลย หลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะต้องฟาร์มทีมลงในส่วนของฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งให้ไหว ซึ่งฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งครับจะต้องใช้ทั้งหมด สอง ทีมหลักๆ ก็คือทีมสายกายภาพและก็ทีมเวทสำหรับทีมเวทครับก็จะมีสอง choice ให้เลือกนะครับ ซึ่ง choice ที่ง่ายที่สุดครับผมก็จะแนะนำเป็นกล้าหาญสำหรับกล้าหาญครับเป็นตัวละครที่ ซี ศูนย์ และเก่งเลยเว้ยทุกคน คือเขามีความสามารถในการฮิวตัวเขาเองอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่มีตู้แล้วนะ ใครอยากได้จะต้องเพิ่มปรารถนาของกล้าหาญเนี่ยลงไปในตู้ แล้วก็พยายามสุ่มให้ได้ตัวละครเข้ามา ถ้าได้ก็จะดีครับ คุณจะสามารถปั้นเขาเนี่ยไว้ลงในทีมฝันร้ายได้เลยนะครับหนึ่งขีดหนึ่งหรือว่าเป็นทีมฟาร์มฝันร้าย เพราะว่าอย่างน้อยฝันร้ายคุณจะต้องฟาร์มทั้งหมด สอง ทีม และอีกหนึ่งตัวละครครับก็จะเป็นตัวละครน้องยอนฮีอ่าอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ ซี ศูนย์ ก็ใช้งานได้ แต่เพื่อนจะต้องทำอัตรา critical สูงๆ แล้วก็ความเสียหาย critical กับพลังโจมตีเวทที่สูงขึ้น หลังจากนั้นครับพอเราได้ทีมฟาร์มเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ทีมเวทสำหรับทีมเวทที่ใช้ในการไต่ stage ได้ไกลแล้วก็ไปได้ระยะยาวครับหนึ่งเลยนะฮะคือตัวนี้ครับนี่เมลครีนะครับหรือว่าทีมโควิดของเรา เพราะว่าสถานะนี้ครับมันก็จะเป็นทวนกระแสเวทมนต์ที่จะเป็นการกระจายความเสียหายต่อเนื่องให้กับตัวอื่นนะครับสูงสุด เจ็ด เป้าหมาย หรือว่าสถานะสามารถ stack ได้สูงสุด เจ็ด ครั้ง ในส่วนนี้ครับมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะต้องวางทีมเวทนะครับหรือว่าตัวละครที่เป็นสายเวทเนี่ยอย่างน้อย สาม ตัวละครขึ้นไปครับเพื่อใช้ผลความสามารถตรงส่วนนี้นะฮะไม่งั้นก็จะไม่สามารถใช้ความสามารถตรงส่วนนี้ได้ เพื่อนๆจะต้องวางกันก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการใช้งานก็จะเป็นในส่วนของเมลครีถ้าใครมียูชินอ่ะก็สามารถใช้ยูชินได้เพราะว่ายูชินเนี่ยเป็นตัวจ่าย ซี ซี เอาไว้ stun ทำให้ stack เนี่ยมาทำ damage ต่อเนื่อง แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครครับก็จะเป็นตัวนี้ได้เช่นเดียวกันครับวาเนซ่าและจบด้วยที่เป็นตัวละครน้องยอนฮีอ่าเป็น ดี พี เอส หลักอีกหนึ่งตัวละครก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเป็น step การฟาร์มหรือว่าการสร้างตัวละครที่เป็นสายต่างๆ นั่นเองตามแต่ละช่วงของทางตัวเกม แล้วก็สุดท้ายหรือว่าท้ายที่สุดก็จะเป็นทีมเดทที่ต้องใช้ตัวละครเยอะแล้วก็ทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะ แต่ผมรู้สึกว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับ แล้วก็ปั้นทีมให้เราเล่นได้แบบสบายไม่ต้องแบบฝืนจนเกินไปนั่นเองสำหรับในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งของเรานะครับเพื่อนๆ อย่างต่อมาในหัวข้อที่สองนั่นก็คือการปลดช่องอาวุธสำหรับสายฟรี การปลดช่องอาวุธสำหรับสายฟรีหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่เราจะเลือกปลดช่องอาวุธของใคร และทำไมบางคนเขาปลดช่องตัวละครได้เยอะกันจังเลย บางคนยังปลดไม่ได้ เราจะฟาร์มทรัพยากรจากไหน แล้วก็ปลดยังไงให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับการปลดช่องอาวุธครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่า การปลดช่องอาวุธคุณจะต้องไปทำการอัปเกรดขั้นสูงสุด ในส่วนของการอัปเกรดขั้นสูงสุดครับ ก็คือการเอาตัวละครที่เราปั้นไปแล้วนะครับ อย่างน้อยจะต้องเป็นตัวละคร หก ดาวเป็นต้นไปนะครับ ตัวหลักเนาะใส่ปุ๊บ จากนั้นก็เป็นตัวละคร หก ดาวอะไรก็ได้ครับ หนึ่ง ตัว แล้วก็เราสามารถปลดช่องได้ ซึ่งการเจาะจูครับ หนึ่ง ตัวละครจะต้องใช้ หก ดาว สอง ตัวละครในการเจาะแต่ละช่อง ซึ่งจะเป็นช่องโจมตี แล้วก็ช่องป้องกัน ซึ่งแต่ละตัวจะใช้การปลดลำดับที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นสายโจมตีนะครับ ก็จะปลดช่องดาบก่อน ถ้าเป็นสายพวกฮิลฟื้นฟูก็จะปลดช่องเกราะก่อน ซึ่งการปลดตรงนี้เราจะทำยังไงให้คุ้มค่าที่สุด นั่นคือการที่คุณไปฟาร์มนั่นเอง การฟาร์มในที่นี้ครับ เราจะทำการฟาร์มไม่ว่าจะเป็นฝันร้ายหรือว่าปกติ กดไปที่ต่อสู้ซ้ำครับ จากนั้นมันจะมีลำดับการใช้งาน skill แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครที่เอามาเป็นกิน อี พี เนาะ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาตัวละครอะไร ตัว damage เป็นตัวไหน ลำดับการปล่อย skill ของแต่ละตัวเป็นแบบไหน โหมดความเร็วยังไง การขายอุปกรณ์ในกรณีที่เราอยากจะตั้งขายนะบางอันเราไม่อยากเก็บครับ เราขายให้หมดเลยอะไรประมาณนี้ก็สามารถขายได้ จากนั้นกดเริ่มต่อสู้ได้เลย มันก็จะเป็นเซตทีมฟาร์มตามปกติที่เราฟาร์มนั่นเองนะฮะ เมื่อเราได้เซตทีมฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการบวกกันก่อน โดยที่ตัวเกมจะมีระบบการอัปเกรดนะครับเพื่อนๆ เลือกตรงนี้ครับ เราจะอัปเกรดที่เป็น สี่ และก็ ห้า ดาวเท่านั้น ในกรณีที่เป็น สี่ ดาวครับ เลื่อนลงไปขวาสุดครับ หาตัวละครที่เป็นดาวเขียวก่อน จากนั้นครับ กดดาวตรงนี้ ติ๊กที่เป็นเลเวลสูงสุดหลังจากที่เราไปฟาร์มกินบี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติ๊กไว้ หนึ่งถึงสาม ดาวจะเป็นวัตถุดิบในการกินของเรา กดลงทะเบียน จากนั้นก็กดอัปเกรดไปได้เลย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวก ห้า ให้กับเราแล้วนะครับ แล้วก็กดลงไปปุ๊บ ก็กดไป อ่ะ ก็จะเป็นบวก ห้า จากนั้นครับ เอาตัวละครที่เราบวกนะครับเนี่ย เพื่อที่เราบวกมาครับ มาทำการใส่ไปก่อนนะฮะ ปุ๊บ นี่ แล้วมันจะได้ในส่วนของตัวละครที่เป็น ห้า ดาว ซึ่งการผสมครับ เพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับตัวละครที่สูงขึ้นที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ โดยที่แต่ละตัวครับก็จะมี rate อยู่ตามนี้เลย นี่ และที่สำคัญในกรณีที่ผสม ห้า ดาวครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตัวละครที่เป็น หก ดาวนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับ มันจะเป็นจุดที่เราสามารถชดเชยทรัพยากรได้ในกรณีที่ เอ้ย ผมอยากปั้นอีวาน แต่ผมไม่อยากเปลืองทรัพยากรก็ใช้วิธีผสมได้ แต่ก็แล้วแต่ดวงนะ ถ้าโชคดีก็ได้ไว แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะช้าหน่อย อ่ะ ผสมไปสัก สองคู่แล้วกันครับ กดผสมไปได้เลย พอเราผสมปุ๊บ มันก็มีโอกาสได้นะครับ ดูออร่า แง้ม อ่า นี่ได้เขียว ปุ๊บ ได้เขียวเหมือนกัน พอได้เขียวแล้วนะครับ เราก็ไปที่อัปเกรดครับ เปลี่ยนเป็น ห้า ดาวที่เราทำเมื่อกี้ ใส่ลงไป ลงทะเบียนเหมือนเดิมครับ ที่เป็น สามสิบ เหมือนเดิมที่เราเซตไว้ แล้วก็หนึ่งตัวละคร อ่า ลงทะเบียนไป ผสม กลับไปที่หน้าต่างผสมกันต่อ แล้วก็เอาเป็นตัวละคร ห้า ดาวเมื่อกี้นะครับ เลือกเป็น ห้า ดาว อ่า ใส่ไปแล้วหนึ่งตัว อันนี้ใส่ตัวหนึ่ง อ่ะ หยุดต่อสู้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มันกำลังไปกินเนาะ เราก็ทำการผสม ซึ่งเราผสมเนี่ย มันจะมีการเก็บเกรดตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นเกรดการันตี สำหรับอัศวินเซเว่นไนท์นะครับ ที่เป็น สาม ตัวละครหลักๆ ไพรโรซี่ แล้วก็จูดี้ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมมีกิจกรรมในการสุ่ม ใครที่อยากจะได้ตัวละครแบบง่ายๆ ช่วงนี้แนะนำว่าหาน้องให้ทันก่อนที่กิจกรรมจะหมดนะครับ และทำการผสมไปได้เลย พอผสมก็ลุ้นเอาว่าจะออกเป็นดาวแท้ดาวเทียมนะครับ หรือว่าตัวทั่วไป อันนี้ออกเป็นตัวม่วงนะครับผมนี่เห็นไหมก็เปิดไปได้เลย ก็จะได้น้องเซราถ้าเป็นกรณีที่อ่าสมมติเราได้น้องเซรามาเราได้ใช้ครับ คุณไปที่ข้ามขีดจำกัดครับ แล้วก็ไปหาตัวละครน้องเซราเมื่อกี้ปึ๊บเลื่อนไปเซราหกดาว น้องเซราที่เป็นหกดาวอ่ะปุ๊บมาดูว่าเรามีเซราที่เป็น สี่ดาวปกติไหม ถ้าเรามีเซราที่เป็นสี่ดาวปกติแล้ว มันเป็นการที่เราเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถโอนย้ายการเจาะได้นะครับ มาเจาะให้ตัวนี้ เราจะประหยัดทรัพยากรได้เยอะ แต่ในส่วนนี้จะใช้กรณีที่เราไม่รีบนะครับ ไปตาม step ไปเรื่อยๆ และเมื่อได้แล้วเราค่อยทำการเจาะช่องกันต่อนะฮะว่าแบบเอ้ยโอเค ผมได้แล้วพี่ ผมก็จะทำการเจาะช่องตัวละครกันต่อ เอาตัวละครเมื่อกี้นะครับ แต่ผมไม่สามารถเจาะซีอินได้เนาะ ผมก็อ่ะทากะละกันตัวตีกิว แล้วก็วางตัวหกดาวหนึ่งตัวปุ๊บ จากนั้นปลดช่อง จากนั้นกดอัปเกรดครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเจาะช่องตัวละครได้แล้วนะฮะ แต่ในส่วนนี้ก็ต้องบริหารตัวละครดีๆ แล้วก็ดูตาม step ที่ผมอธิบายไปในข้อที่หนึ่งในแต่ละทีมที่เราจะทำนะว่าเราจะทำทีมอะไร ทีม dungeon ทีมฟาร์ม ทีมตีกิลตีบอสไดฮอนนู่นนี่นั่นครับ มีหลายทีมมากๆให้เราทำนะครับ แต่เราจะต้องทำเท่าที่เราไปไหวนะครับ ที่เป็นสายฟรีการทำในส่วนนี้ก็บริหารกันดีๆนะฮะ อย่างต่อมาครับ นั่นก็คือในส่วนของหัวข้อที่สาม ก็คือการ บริหารทรัพยากรภายในตัวเกม Seven Knights Rebirth สำหรับการบริหารทรัพยากรครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าการพัฒนาหนึ่งตัวละครเนี่ยเราจะต้องใช้วัตถุดิบที่เยอะมากๆครับ ในกรณีแรกที่ผมอธิบายไปข้างต้นนั่นคือการลุ้นเอาว่าตัวละครที่เราได้มาเนี่ยจะติดหกดาวให้เราเลยไหม ถ้าติดคุณจะประหยัดไปเยอะมาก ไปเยอะมากๆ เช่นผมผสมได้ไอรีนนะฮะ ผมผสมได้เจฟ อ่ะไอรีนที่เป็นหกดาว ได้เจฟที่เป็นห้าดาว แล้วก็ทากะที่เป็นหกดาว ผมจะไม่เปลืองทรัพยากรในส่วนนี้ แต่ถ้าเราจะต้องพัฒนาตัวละครจริงๆ เราจะบริหารยังไง สำหรับทรัพยากรในเกมครับ คุณสามารถฟาร์มในส่วนของ dungeon พัฒนาได้ โดย dungeon พัฒนาเนี่ยจะมีธาตุที่เราฟาร์มแต่ธาตุไฟจนถึงธาตุมืดนะ ในส่วนนี้ครับ ตรงกลางจะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ แต่มันจะเปลืองที่ด้านเป็นขวาสุด ซึ่งในส่วนนี้ครับ เพื่อนๆจะต้องดูว่า ระดับสูงเนี่ย เพื่อนๆจะพัฒนาตัวอะไรบางตัวละครครับ มันใช้ระดับสูงที่เยอะ เช่นถ้าผมจะพัฒนายูชิน อ่า ริน หรือว่ามิโฮะนะครับ คือมันใช้ธาตุน้ำหมดเลย เราจะต้องดูลำดับความสำคัญว่า เอ้ย ถ้าเราปั้นไปแล้วเราได้ใช้ เราเอาตัวนั้นก่อนตามลำดับ เช่นถ้าผมจะปั้น อ่ะ ตอนนี้รินผมเป็น ซี หนึ่ง เนาะ ผมได้ใช้แน่ๆ ผมก็จะทำการปั้นรินเป็นตัวแรกๆ แต่ถ้าผมอยากจะเล่นทีมเวท อ่ะ ผมก็ต้องปั้นยูชินมาจ่าย ซี ซี แต่เราก็ต้องดูว่าเรามีตัวจ่าย ซี ซี ตัวอื่นที่ชดเชยได้หรือเปล่า ก็เอาใช้ตัวนั้นส่วนนั้นไปก่อน เพราะว่าช่วงแรกครับ ตัวเกมจะมีการแจกในส่วนของกล่องวัตถุดิบในการพัฒนา กล่องเนี้ยระดับกลางจะแจกเยอะในการทำกิจกรรมต่างๆของตัวเกม แต่ระดับสูงครับก็แล้วแต่ช่วงของกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมน้องคังุระตอนนี้ก็มีแจกให้กับเรา ห้าสิบ ชิ้นก็สามารถมาเลือกได้ และข้างในครับก็จะมีธาตุให้เราเลือก และนอกจากนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงวัตถุดิบได้นะฮะ ในกรณีที่แบบ อ่ะ น้องลินใช่ไหมครับ เราขาดวัตถุดิบแล้วก็กดแปลงนะฮะ จากนั้นกดเต็ม ซึ่งหนึ่งก้อนเนี่ยเราจะต้องใช้ระดับกลาง ห้า ชิ้นก็กดไป แล้วก็แปลงไปปุ๊บ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น สี่สิบแปด แล้ว เราก็จะสามารถสะสมแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ หรือว่าไปฟาร์มก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ในช่องทางของการฟาร์มเนี่ย เราจะต้องไปที่ dungeon พัฒนาแล้วเราจะต้องใช้ตั๋วตรงนี้ ซึ่งตั๋วนี้ครับมันใช้ระยะเวลาการตีที่ค่อนข้างยากหรือว่าค่อนข้างนาน แล้วถ้าเราซื้อเต็มครับคุณจะต้องเสีย ruby ทั้งหมดประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บริหารดีๆ แล้วก็พยายามดันให้ไปถึงชั้นที่ สิบ เพราะว่าการฟาร์มชั้นที่ สิบ ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้รับระดับสูง ยี่สิบห้า แล้วก็ loop ซ้ำเนี่ยก็จะได้รอบละ ยี่สิบ มันจะประหยัดกับเราเนี่ยไปได้เยอะมากๆ ในส่วนนี้เราจะต้องบริหารกันดีๆนะครับในการใช้ทรัพยากรภายในเกม นอกจากการวิวัฒนาการแล้ว ก็จะมีในส่วนของการข้ามขีดจำกัดที่เป็นการอัพดาวซ้ำแล้วก็การอัพ skill ลำดับการอัพ skill ครับมันก็จะมี หิน skill สอง rate นะครับก็คือ skill ทั่วไปแล้วก็ skill ส่องแสงสำหรับ skill ทั่วไปเนี่ยจะเป็น skill ที่อัพให้กับตัวละครที่เป็นระดับ เอส อาร์ ซึ่งอัพใครบ้างครับอ่ะอัพ อีวาน อัพ ยู อี อัพคารอน อัพสนิปเปอร์นะครับแล้วก็คาริน อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวละครอะไรแบ็กโรดก็เช่นเดียวกัน ส่วนระดับสูงครับเราจะให้ตัวละครที่เราใช้งานหลักๆในแต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นแทโอ กล้าหาญยอนฮี เมลครี บิสกิตอ่าก็แล้วแต่ step นะว่าเอ้ยเราใช้ตัวละครอะไรแล้วก็จะอัพตัวไหน ซึ่งตอนนี้ครับผมอยากได้ของตัวน้องบิสกิตที่เป็นตัว skill เพิ่มจุดอ่อนเนาะผมก็ อัพไปครับลุ้นเอาว่าจะลงหรือเปล่า ปุ๊บอ้าวโอเค ก็ลงนะฮะแต่ผมก็ยังไม่ได้ลง passive ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ลงในส่วนของ skill ที่เราต้องการ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องปลดทั้งหมดสี่ skill นะ เพราะว่า skill เนี่ยมันจะไม่ลงซ้ำนะ มันจะเป็นการ random หนึ่งในสี่ ซึ่ง rate จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งสี่ skill เลย ก็ถ้าลง skill ที่เราต้องการก็จะถือว่าประหยัดไปได้เยอะ สอง ชิ้น แต่ถ้าลงซวยหน่อยครับ อาจจะโดนเต็มช่องแบบผมนะฮะ ก็เกือบเต็มเลยกว่าจะได้ช่องที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ส่วนอัพขั้นสูงสุดก็จะเป็นการปลดช่องอุปกรณ์ อันนี้เราค่อยว่ากันใน part ต่อไปนะ อย่างต่อมาครับนั่นคือการหาอุปกรณ์สวมใส่ให้แต่ละตัวละครตามระดับที่เราเล่น การหาอุปกรณ์สวมใส่ครับอย่างที่ควรทราบเพราะว่าเราจะไปฟาร์มในดัน raid ในส่วนของดัน raid ครับก็จะมี สาม ด่านหลักๆเลย แต่ในส่วนนี้อย่างที่บอกไปครับเราจะต้องดูองค์ประกอบของตัวละครที่เรามีก่อน ในกรณีที่เพื่อนๆมีเอสปาดาก็จะแนะนำว่าให้ลงวัวได้เต็มที่เลย แต่ถ้าใครไม่มีครับไม่ค่อยแนะนำให้ลงวัวนะครับถามว่าปั้นตัวสนิปเปอร์ลงได้ไหมมันปั้นลงได้ แต่มันจะเปลืองทรัพยากรที่คุณจะต้องไปปั้นแบ็กโรสคารอนนะครับในการลงแล้วก็ปั้นตัวละครอื่นๆมาเพิ่มเพื่อมาแทนในส่วนของตำแหน่งที่เป็น damage หลัก แล้วก็สนิปเปอร์คุณจะต้องเจาะแล้วก็ C จะต้องสูงด้วยอัพ skill ก็ต้องอัพซึ่งมันจะแตกต่างจากเอสปาดาที่เป็น ซี ศูนย์ ก็สามารถใช้งานได้เลย ยังไงก็ต้องเจาะพอๆกันอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่าถ้าคุณมีเอสปาดาใช้น้องยังไงก็คุ้มครับ ไปถึงดันวัวสิบได้แบบสบายแล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากร แต่ถ้าคุณไม่มีเอสปาดาครับก็ลงในส่วนของมังกร มังกรเนี่ยคุณปั้นคุณได้ใช้ครับอีวานยูอิเนี่ยยังไงก็ได้ปั้นอยู่แล้ว ได้ใช้ทั้งสองบทบาทเลย จะประหยัดทรัพยากรกับเราไปได้เยอะมากราเชลเป็นตัวแจกยังไงก็ได้ใช้นะทุกคน เอาไว้ลงในส่วนของแบบ ดันมังกรก็ได้ ดันวัวก็ได้ หรือว่าเอาไปไต่ stage ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นตัวแจก debuff อยู่แล้วเป็น damage หมู่เป็น damage DoT ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็มาลงตัวนี้มันจะประหยัดมากกว่า ก็จะแนะนำว่าลงตามนี้ ส่วนการใส่เซตอุปกรณ์ครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวละครแทโอ แทโอที่เป็น ซี ศูนย์ นะครับก็ใส่เซตพลังโจมตีได้เลย ซึ่งเซตพลังโจมตีนะครับก็จะเป็นเซตนี้นะครับซึ่งเราไปสามารถฟาร์มมังกรได้ผู้บัญชาการเนาะ มันจะได้อะไรบ้างครับนั่นคือพลังโจมตีโจมตีทั้งหมดครับแล้วก็อัตราเข้าเป้าจะเป็นเซตประมาณนี้พอเป็น ซี สอง ครับคุณฟาร์มในส่วนของดันวัวได้คุณก็ใส่เซตในส่วนอัตรา critical ความเสียหาย critical ได้และในกรณีที่เป็น ซี หก ครับ คุณจะได้รับอัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็ลงในส่วนของความเสียหาย critical กับพลังโจมตีได้มันก็จะมีเซตเปลี่ยนให้กับตัวเขาที่เป็น ซี หก อีกทีนะครับผมนี่ผู้ล้างแค้น ที่จะเป็นปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นแล้วก็ความเสียหายต่อบอสที่สูงยิ่งขึ้นก็จะใส่เป็นเซตนี้ออฟหลักออฟรองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม step นั่นเองอย่างต่อมาครับหัวข้อต่อไปที่เราจะขอพูดถึงกันก่อนนั่นก็คือ การฟาร์มในแต่ละบทนะครับผมสำหรับการฟาร์มในแต่ละบทเนี่ยเราจะแบ่ง step การฟาร์มในรูปแบบไหนก็ต้องบอกเพื่อนว่าในการฟาร์มเนี่ยเราจะมีจุด checkpoint ต่างๆนะครับซึ่งไอ้จุด checkpoint ต่างๆเนี่ยเราจะดูองค์ประกอบอะไรบ้าง step แรกเลยนะครับจุด checkpoint ในแต่ละวันอ่ะสำหรับในช่วงแรกนะครับเราจะไปถึง เจ็ด กับ แปด ไปถึงขีดไหนก็ได้ครับเอาไว้ถึงจุดนั้นแล้วก็ฟาร์มได้เลยพอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บเราก็จะไป raid นะครับไปฟาร์ม raid ให้ตัวละครเก่งขึ้นพอตัวละครเก่งขึ้นครับเราก็ตั้งเป้าไปที่บทที่ สิบ ถึง สิบสอง พอเราไปถึง สิบ สิบสอง แล้วไปฟาร์ม raid ต่อให้ตัวละครเก่งขึ้นอีกแล้วก็ไปจบที่ สิบสี่ ซึ่ง สิบสี่ เนี่ยมันจะเป็นจุด safe zone หรือว่าจุดพักหายใจจุดพักฟาร์มปกติของเราได้เลย หลังจากนั้นครับคุณจะไต่ไป สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ได้เลยแล้วก็พยายามลงในส่วนของฝันร้ายและทำทีมฟาร์มฝันร้ายให้ได้ถามว่าทำไมจะต้องฟาร์มในส่วนของฝันร้ายเพราะว่าฝันร้ายครับนอกจากที่คุณจะได้ของที่แตกต่างกันแล้วนะครับคุณยังมีโอกาสได้รับประดับเว้ยซึ่งประดับเนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดสำคัญมากๆที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครไม่ว่าจะเป็นพวกพลังโจมตีป้องกัน เอส พี โจมตีทั้งหมดหรือว่าเซตต่างๆเนี่ยประดับเนี่ยจะมีออฟเสริมตรงนี้นะครับแล้วก็ออฟรองให้กับเราด้วยนะฮะเราก็เลยจะนิยมมาฟาร์มประดับเพราะว่าในการฟาร์มฝันร้ายเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์หรือว่า rate การ drop ของประดับด้วยนะนี่จะเป็น drop แล้วก็มีการการันตีที่เขามาฟาร์มเพราะว่ามันมีการการันตีได้ทุกคนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบครับคุณจะได้การันตีแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าเราอาจจะดวงดีและออกก่อนนั้นได้นะครับแล้วก็มีการได้ตัวรับตัวละครตามปกติเลยแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมของรางวัลที่จะได้รับก็จะเยอะขึ้นตาม step นั่นเอง step การฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างต่อมาครับนั่นก็คือการลง arena ของทางตัวเกมการลง arena ครับก็จะมี arena ให้กับเราในการลงซึ่ง การลง arena ที่ดีที่สุดครับพยายามดู meta ในแต่ละรอบที่มันเกิดขึ้นซึ่งพอมันมี meta มาแล้วนะครับเช่นตอนนี้ครับมันเป็น meta ของน้องคังุระตัวน้องเนี่ยจะตายเกิดได้ใช่ไหมครับมันจะเป็นตัวป่วนมากๆแล้วก็เป็นตัวที่วางเฉยๆเนี่ยก็เพิ่ม buff ให้กับทีมสายกายภาพคุณก็สามารถเซตทีมปกติทั่วไปที่เราใช้ทีมฟาร์มอ่ะมีตัวน้องคังุระเนี่ยมายืนเพื่อเป็นตัวยืนในการฟาร์มได้แล้วก็ช่วงแต่ละ meta ที่มีการอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราจะต้องวางแผนดีๆพอเราวางแผนดี ในช่วงแรกเราเก็บได้ยังไงเราก็สามารถติดอันดับได้ เช่นผมเนี่ยสามารถดันไปถึงระดับที่เป็น master ได้ ถ้าดันต่อก็ได้นะครับ แต่จะเริ่มตึงๆแล้วนะครับ ในแต่ละเซิร์ฟก็จะ scoreboard แตกต่างกันไป แต่เวลากดมันจะเจอทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้แบบเจอเฉพาะในเซิร์ฟเรานะ แค่ใน scoreboard ของเราเนี่ยแต่ละเซิร์ฟถ้ามันไม่ได้แข่งขันกันสูง การที่คุณเก็บแต้มให้สูงให้สูงอ่ะมันก็จะสามารถเก็บได้ง่าย มากกว่าเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟต้นๆที่เขาเก็บกันโหดมากอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับถ้วยที่สูงขึ้น ยิ่งถ้าเราฟาร์มนี้ครับมันจะได้รับแต้ม แต้มในที่นี้เราจะเอาไปทำการแลกของสำหรับการแลกของครับแลกได้หลายอย่างมากๆเลย ถ้าเป็น arena ให้โฟกัสหินอัพ skill สองแสงเป็นหลัก แล้วเมื่อได้หินอัพ skill จนครบแล้ว ค่อยไปแลกในส่วนของประดับนะครับตาม step เลยนะ อันนี้ก่อนแลกนี้เสร็จลองได้เลยนะครับหรือว่าจะแลกอย่างอื่นเพิ่มเติมแต่ผมรู้สึกว่าพวกนี้คุ้มที่สุดแล้วสะสมดองรอได้ แล้วก็ของอื่นๆก็อ่ะตัวนี้แลกกุญแจกิลก็แลกกุญแจได้เลย แล้วก็ ruby นะครับเอามาซื้อกล่องกุญแจทุกครั้งนะครับอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยยี่สิบ กล่องที่เป็น ห้าสิบ เพชรเพราะสุดท้ายยังไงแล้วเราก็ได้ใช้ ส่วนใครจะซื้อเพิ่มสามารถซื้อได้ แต่ถ้าซื้อเพิ่มเพื่อไปฟาร์มในส่วนของ red ยังไงก็ขาดทุน แต่ถ้าซื้อเพิ่มเพื่อไปฟาร์ม ruby ของตัวละครยังไงก็คุ้มนะฮะ การแลกของก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างต่อมาครับนั่นก็คือกิจกรรมภายในตัวเกมสำหรับกิจกรรมครับก็จะมีกิจกรรมในช่วงแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมของตัวละครหนึ่งตัวนะครับตรงเนี้ยเราสามารถไปฟาร์มได้ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับก็จะเป็นหมากรุกเซนาสำหรับหมากรุกเซนาครับเป็นการที่เราสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการอ่ะขาดตัวไหนก็สามารถเลือกตัวละครตัวนั้นได้เลยเช่นอ่ะขาดกล้าหาญอยากได้กล้าหาญมาฟาร์มฝันร้ายอ่ะก็สามารถเลือกกล้าหาญมาได้ แล้วเราก็มาทำการเปิดในกระดานสำหรับการเปิดในกระดานที่คุ้มค่าจะแนะนำว่าเปิดวันละสามครั้ง จะคุ้มนะครับเราจะเสียทองประมาณล้านห้าล้านหกนะครับแล้วก็เพชรประมาณ สามพัน กว่า สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ประมาณนี้ แต่ถ้าเพื่อนเลือกที่จะล้างกระดานเลยจะหมดค่อนข้างเยอะนะครับเพชร หมื่นห้าพัน แน่นอน ถ้าเป็นสายฟรีครับระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน เปิดไปเถอะครับวันละ สาม ครั้งยังไงก็ครบ และในส่วนนี้ครับก็มีหลากหลายทฤษฎีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรต่างๆ ก็เอาไปลองคุยกับ ChatGPT ดูว่าเอ้ยเปิดแล้วไหนสไตล์ไหนดูว่ามันจะมีโอกาสได้หรือเปล่า ผมก็เห็นบอกว่าจะต้องเปิดในกรอบพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดไปครั้งแรกประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เพชร แล้วก็ครั้งสุดท้ายจะอยู่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เพชร ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เราก็สามารถเปิดไปได้ครั้งที่สี่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สามารถเปิดไปได้ ถ้าโชคดีบางคนคลิกเดียวก็ได้ ก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ แบบเลือกหนึ่งตัวฟรีนะครับในแต่ละเดือนของเรานั่นเอง สามารถสะสมแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับผม และอย่างต่อมาครับนั่นคือการไต่หอคอยนั่นเอง การไต่หอคอยครับจะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ไต่หอคอยเลยเว้ยทุกคนมัวแต่ทำทีม arena ซึ่งหอคอยปัจจุบันผมอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับหรือว่าชั้นที่ แปดสิบเก้า ผมก็จะทำการไต่ต่อ อย่างน้อยเราจะต้องจบชั้นที่ สองร้อย ให้ได้ ถามว่าทำไมเราจะต้องไปที่ชั้นที่ สองร้อย ครับ เพราะว่าชั้นที่ สองร้อย เนี่ยเพื่อนๆจะได้ใบสุ่มการันตี โอ เจ็ด เค หรือว่าอดีต Seven Knights นั่นเอง ที่เป็นหนึ่งในสามว่าเราจะได้รับตัวละครตัวไหนสำหรับตัวละครที่เป็น meta ตอนนี้และได้รับ buff ในการไต่เนี่ยก็จะเป็นส่วนตัวละครน้องเบรุก้าใครมีสามารถปั้นน้องได้เลยยังไงคุณก็ไปถึงแน่นอน มีไกด์แต่ละช่องเขาอธิบายแล้วก็เขาจัดทีมแนะนำก็ลองไปบิวแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวละครให้คล้ายคลึงกันดู แล้วก็ลองไปปรับใช้ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไปถึงในส่วนนี้แน่นอนนะครับผมโอเคครับเพื่อนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เก้า เรื่องที่ควรระวังสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย พลาดได้ ไอ ดี ไม่พัง แค่ช้านิดหน่อยไม่เป็นไร เราเล่นกับตัวเอง เราไม่ได้แข่งกับใคร หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ